แล้วปรากฏว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำเหม็นใช่ไหม
เหม็นเนี่ย
เหม็นจะขุ่น
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ไม่มีไม่เหม็นเนี่ย
น้ำใสแบบนี้เลยเหมือนกับน้ำฝนตกมาธรรมดาเลยนะ10 ไร่ใช้ไปกี่กระสอบ
10ไร่
สี่
ใช้
ใช้4 กระสอบแต่บอกเขียวบึ้งเลย
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ ที่บ้าน คุณยานะครับแล้วก็คุณสังเวียนนะครับ เป็นญาติผมเองนะครับแต่ที่จะให้ดูเป็นไฮไลท์ก็คือ สองท่านเนี้ยเลี้ยงเป็ดอยู่เนี่ยฮะนี่ผมถ่ายเป็ดเนี่ย นะครับแต่ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้มาที่นี่นะครับแล้วก็เอา แกสั่งซื้อปุ๋ยมาส่วนหนึ่งก็ใส่เข้าไปในนาส่วนหนึ่งก็เอามาใส่น้ำในเป็ด อันเนี้ยนะฮะเนี่ยน้ำที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าน้ำมันไม่เหม็นเลยนะฮะจากคำบอกเล่านะใส่ยังไงใส่ยังไง
โอ้
ใส่ไฟมือนึง
เราใส่บ่อยไหม
หน่อยเดียว ไม่บ่อย
ใส่ไม่บ่อยหรอก
ไม่บ่อย
อย่างครึ่งเดือนนึงใส่ทีนึงหรือไม่น่าจะอาทิตย์นึงก็จะใส่ทีนึง
ครับ แล้วปรากฏว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำเหม็นใช่ไหม
เหม็นเนี่ย
เหม็นจะขุ่น
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ไม่มีไม่เหม็นเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เห็นนี่
เป็น ใสเป็นแบบนี้เลย
จ้ะ
นี่นะฮะ
เป็ดลงจะไม่มีขนวนขึ้น
นี่ เลยอะไรไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไอ้ขี
ไม่เนื้อ
้เป็ดขี้อะไรขึ้นเนี่ย
ขี้เป็ดขึ้นจากใต้ที่น้ำอะนะเป็นน้ำใสแบบนี้เลยเหมือนกับน้ำฝนตกมาธรรมดาเลยนะ
นั่นแหละ
คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับจากการที่ใช้ปุ๋ยสยามเดชของเราลงไปในน้ำกับการเลี้ยงเป็ดถึงจะเป็น
จ้ะ
คอกเล็กขนาดนี้แต่ทางสองท่านนี้บอกว่า มันไม่เหม็นเลยเนาะมันไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเลยใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นเลยนะครับจากคำบอกเล่าเลยนะครับแล้วก็เห็นเอาไปซื้อเข้าไปในนา
จ้ะ
ใส่ในนาไปเท่าไหร่นะ10 ไร่ใช้ไปกี่กระสอบ
10 ไร่
สี่
ใช้4 กระสอบแต่บอกเขียวบึ้งเลย
เดี๋ยวมึงไปดูดิ
เดี๋ยวไปดูเลยนะนี่ฮะนี่คำแจ๋วเลยนี่คือญาติกันนะฮะก็เราก็มาทำตลาดแล้วก็มาส่งเสริมเขาไว้ที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นไฮไลท์ในเรื่องของเป็ดเนาะใส่น้ำแล้วดีมากๆเลยนะฮะ รับประกันชู2 นิ้วได้เลยอ้าวชู2 นิ้วให้หน่อยนี่2 นิ้วอย่างนี้เลยนะครับ พบกันเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ